ที่จะดูให้ ดีคือให้ดูในฝ่ายดีน่าชื่นใจบ้าง มันก็ดูว่า กำจัดความทุกข์ได้เท่าไรก็จะรู้สึกเป็นสุขเท่านั้น กำจัดความทุกข์ได้อย่างไรก็จะมีความรู้สึกเป็นสุขอย่างนั้น เราชอบความสุขก็มองดูในแง่ของความสุข แต่ว่ามันต้องกำจัดความทุกข์เสียก่อน ถ้าพูดอย่าง ความจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ท่านจะตรัสแต่เพียงว่า ทำที่สุดแห่งความทุกข์เท่านั้น เป็นอันว่าหมดปัญหา ทำที่สุดแห่งความทุกข์คือไม่มีความทุกข์เลยก็หมดปัญหาแต่เราไม่ชอบเรายังอยากจะมีความสุขอีกก็ตามใจ ก็ให้ถือเอาว่าที่กำจัดความทุกข์ลงไปได้เท่าไร นั่นแหละจะเป็นความสุข ทีนี้ก็ต้องระวังว่าเรื่องความสุขนี่ คนอันธพาลนั่นเขาเอา ความอร่อยอร่อยทางเนื้อหนังหรือการเป็นทาสของกิเลสนั่นว่าเป็นความสุข เขาจึงไปทำอบายมุข นานาชนิด แล้วก็คิดว่าเป็นความสุข ที่แท้มันเป็นความหลอกลวงของความเพลิดเพลิน โดยอำนาจของกิเลส ถ้าความสุขอย่างนี้ไม่เรียกว่าความสุขในที่นี้ มันเป็นของร้อนมันเป็นของเผา ถ้าความสุขแท้จริงต้องเป็นเรื่องของความสงบเย็น ที่เกิดมาจากการที่เรากำจัดความทุกข์ออกไปได้เท่าไร จึงกล่าวได้ว่ากำจัดทุกข์ได้อย่างไรเท่าไรก็จะมีความสุขขึ้นมาอย่างนั้นหรือเท่านั้น ยังจะช่วยซึ่งกันและกันให้ได้รับความสุขด้วย พระธรรม จึงเป็นเหมือนกับว่าธรรมจักร สิ่งที่เรียกว่าจักรนั่น คือของกลมมีคมโดยรอบ แล้วก็มี กำลังอะไรอย่างหนึ่งซัดไปให้หมุนไปอย่างเร็วที่สุดมันก็คมมันก็ตัดกระจุยกระจายไปเลยอย่างนี้ก็เรียกว่าจักร นี่ธรรมจักร ก็หมายถึง พระธรรม ที่สามารถจะตัดปัญหาความทุกข์ยากลำบาก ของมนุษย์ให้หมดสิ้นไปอย่างนี้เรียกว่าธรรมจักร จะตัดกิเลส อันร้ายกาจ ของมนุษย์ ตัดสิ่งซึ่งเป็นเสนียดจันไรสำหรับมนุษย์ให้หมดไป ถ้าจะดูอีกทีหนึ่ง พระธรรม ที่ทำหน้าที่พระเป็นเจ้า อย่างที่คนที่เขาชอบพระเป็นเจ้า ถ้าใครชอบพระเป็นเจ้าก็ได้เหมือนกัน แต่ก็ให้มีพระธรรมนี่เป็นพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าโดยความหมายทั่วไปแล้วก็คือผู้สร้างขึ้นมา แล้วก็ผู้คุ้มครองอยู่ เป็นผู้ประสาทความสุขให้ ที่พระธรรมเท่านั้นที่สร้างจิตใจของเราขึ้นมาให้เป็นจิตใจอย่างมนุษย์นี่พระธรรมเป็นผู้สร้าง และพระธรรมก็คุ้มครองอยู่ให้อยู่ในสภาพเช่นนี้ แล้วก็ประสาทความสุขอันแท้จริงให้ อย่างนี้เรียกว่าพระธรรมได้ทำหน้าที่ของพระเป็นเจ้าที่ดีที่สุด ถ้าใครชอบพระเป็นเจ้าก็มีพระธรรมเป็นพระเป็นเจ้า ดูกันตรงๆที่นี่อย่างเรื่องทางวิทยาศาสตร์ ก็ให้รู้จักพระธรรม ที่ทำหน้าที่ หล่อเลี้ยงจิตใจของสัตว์ ให้สดใสให้สะอาดให้สว่างให้สงบ เรามีจิตใจสะอาดสว่าง สงบเพราะ การหล่อเลี้ยงของพระธรรม พอมีโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นมันก็ร้อนเป็นไฟ สกปรกมืดมัวเศร้าหมองเร่าร้อน พอมีธรรมะมากวาดในความโลภความโกรธความหลงออกไป ก็มีความสะอาดสว่างสงบเยือกเย็นขึ้นมาแทนเป็นเหมือนกับน้ำ เย็นใสสะอาดรดจิตใจให้เย็นอยู่เสมอ จึงสรุปความว่าพระธรรมทำหน้าที่เหมือนกับธรรมจักร ตัดสิ่งที่เป็นกลีร้ายเสนียดจันไรในโลกนี้หมดไป หรือว่าพระธรรมมีหน้าที่เหมือนพระเป็นเจ้า สร้างจิตใจมนุษย์คุ้มครองจิตใจมนุษย์ประสาทสุขให้แก่จิตใจของมนุษย์ โลกอยู่ได้ด้วยพระธรรมอย่างนี้แต่คนก็ไม่ค่อยมองเห็น แล้วก็ไม่กตัญญูต่อพระธรรม ก็ให้ความอยุติธรรมแก่พระธรรม คือสนใจพระธรรมน้อยเกินไป วันหนึ่งคืนหนึ่งปีหนึ่งนึกถึงพระธรรมกี่ กี่นาทีดีกว่า แล้วนึกถึงเรื่องตัวกูของกูเรื่องกินเรื่องเล่นเรื่องหัวเรื่องสนุกสนานอะไรอร่อยนั่นกี่ชั่วโมงกี่ ก็ลองนึกดูเทียบเคียงกันดู นี่เรียกว่าไม่รู้จักพระธรรม ถ้ารู้จักพระธรรม ก็จะต้องเคารพพระธรรม ให้สมกับที่พระธรรมมีคุณแก่เรา เดี๋ยวนี้มันชินชาเฉยกันไปเสียหมดทั้งที่พระพระธรรมมีอยู่ในเลือดในเนื้อคุ้มครองกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนู่น เหมือนกับคนกินข้าว จนชินก็ไม่ค่อยรู้จัก คุณหรือประโยชน์ของข้าว เว้นว่าแต่ไม่ได้กินมันหิวมันจะตาย น้องก็หามากินแต่แล้วก็ไม่รู้จักคุณ หรือแม้แต่กินน้ำมันก็ไม่รู้จักคุณของน้ำมันชินชากันเกินไป เราไม่มีกินมันก็ตาย พระธรรมก็เหมือนกันลองไม่มีพระธรรมมันก็ตายตายโดยจิตใจไม่มีความเป็นมนุษย์ ต้องเคารพพระธรรม ให้เท่ากับที่พระธรรมมีคุณ เราต้องสนใจพระธรรมอยู่ตลอดเวลา สนใจพระธรรมล่วงหน้า ได้ช่วยจำกันไว้หน่อยว่าขอให้สนใจพระธรรมล่วงหน้า เดี๋ยวนี้มีคุณมีคนเป็นอันมากน่าสงสารมาขอให้ ช่วยพูดแสดงธรรม ให้คนที่มันคุ้มดีคุ้มร้ายแล้วนั่นให้มันสบายหน่อยเถอะ มันไปทำผิดอะไรมาจนจนเป็นโรคประสาทจนคุ้มดีคุ้มร้ายแล้วจะให้มา ช่วยพูดโดยพระธรรมให้หายอย่างนี้มันทำไม่ได้ จะทำได้ก็โดยที่คนนั้นเขาสนใจในพระธรรมล่วงหน้า และมีพระธรรมอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วเขาก็จะไม่ต้องเป็นทุกข์ ถึงขนาดที่กลายเป็นคนประสาทคุ้มดีคุ้มร้าย พระธรรมมันก็ช่วยเอง เขาต้องสนใจพระธรรมล่วงหน้า เหมือนกับว่าเรา จะมีอาวุธ ไว้ป้องกันตัวเช่นมีปืนเป็นต้น เราต้องมีปืน ไว้ก่อน ที่จะมีโจรมาปล้นบ้าน เมื่อเรามีปืนแล้วเราก็ต้องฝึก ใช้ปืนนั่นให้ดีที่สุดไว้ก่อน แต่ที่ก่อนแต่ที่จะมีโจรมาปล้นบ้าน เดี๋ยวนี้คนมันโง่ถึงขนาดว่ามีโจรมาปล้นบ้านแล้วจึงจะไปซื้อปืนมา หรือว่าซื้อปืนมาแล้วก็เก็บไว้เฉยๆไม่ได้ยิงปืนให้เป็น มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ก็นึกดูให้ดีว่า ถ้าไปซื้อปืนเด็กเล่นปืนฉีดน้ำมาแล้วมาฝึกให้ดีแล้วก็ยิงโจรนี่มันจะตายหรือยังไง เดี๋ยวนี้ดูจะเป็นอย่างนั้นเสียมาก พวกเราเอ่อ มาเกี่ยวข้องกับพระธรรมพระศาสนาอย่างพิธีรีตองเสียหมด ไม่ถึงพระธรรมตัวจริง แม้ว่าจะไปวัดทุกวันพระ หรือทำพิธีอะไรต่างๆอยู่เสมอๆแต่มันเป็นเรื่องพิธีรีตองเสียหมดไม่เข้าถึงจิตใจ มันก็คล้ายกับว่าไปซื้อปืนฉีดน้ำหรือปืนเด็กเล่นมาแล้วก็ฝึกไว้อย่างดีแล้วก็ใช้ยิงโจรมาปล้นบ้านจะได้ประโยชน์อะไร เพราะว่ามันไม่ใช่ปืนชนิดที่ว่าจะฆ่าคนให้ตายได้ ฆ่าโจรให้ตายได้ มันต้องไปซื้อปืนจริงๆมาแล้วก็ฝึกไว้ให้ดีและเป็นการล่วงหน้าแล้วก็จะปราบโจร สำหรับพระธรรมหรือศาสนานี่ก็เหมือนกันต้องเป็นพระธรรมจริงไปไปสาหาได้พระธรรมจริงมา แล้วก็มาใช้ฝึกฝนให้คล่องแคล่วเป็นคู่มือคู่ใจ มันจึงจะป้องกันกิเลสได้จะกำจัดกิเลสได้นั่นแหละ จึงจะเรียกว่า มีอาวุธสำหรับกำจัดข้าศึกได้ตรงตามความประสงค์ เดี๋ยวนี้อาวุธก็ไม่มี หรือถ้ามีก็เป็นอาวุธปลอมอาวุธอย่างอาวุธปืนที่เขาใช้เล่นเอามาทำเป็นปืนจริง หรือว่ามีแล้วก็ไม่ฝึกให้คล่องแคล่ว มันก็ทำอะไรไม่ได้ มันต้องมีไว้ล่วงหน้าต้องฝึกไว้ล่วงหน้านี่เรียกว่าสนใจพระธรรม ล่วงหน้า